มื้อนี้ยายสิตำขนมจีนแล้วนี่ได้พริกมาเนี่ยเพื่อนๆไปซื้อของร้านไทยมา นี่ได้อันนี้มา ผักนอกเนาะบ้านเฮาเอิ้นผักนอก แกได้พริกนี่นำนี่ แกได้แหนมแหนมจ้ะแหนมเนี่ยแหนมมา2แพ็ค นี่เพื่อนๆห่อกระต้มแม่นบ่ยายแอดก็อยากกินเด้อนี่จ้ะ นี่จ้ะข้าวต้มพัดจ้ะแช่ช่องแข็งอยู่เลยจ้ะ ต้องเอามาละลายจ้ะแล้วก็เอามาอุ่นเอาเนาะ นี่ปลากระป๋องปุ้มปุ้ยจ้ะ นี่ปลาหมึก ปลาหมึกมีแต่อันนั้นนะเขาเอิ้นหัวปลาหมึกนั่นเลยจ้ะ มาตำขนมจีนแล้วก็ข้าวเหนียวถุงหนึ่ง นี่ข้าวเหนียวเด้อ นี่จ้ะเส้นขนมจีน แต่งอมากินน้ำกระป๋องหนึ่ง อันนี้ เบิ่งของน้อยๆหนึ่งอ่ะ หมดไป30กว่าปอนด์กับพันกว่าได้ประมาณ1,300 1,400 1,500ได้แหละเพื่อนประมาณนี้ เดี๋ยวยายเสมานั่งกินขนมจีนให้เบิ่งเด้อเพื่อนเพื่อนมื้อนี้ มาย่ำ มาเบิ่งเด้อเพื่อนเพื่อนยายเสมา เนี่ย เห็ดเนาะเห็ดรวมยายก็สิมาใส่อันนี้ เมียน แหนมน้ำเด้อเพื่อนๆแต่อันนี้ก็ต้มนี่จ้ะ เดี๋ยวจะมา ย่ำใส่หมึกสายจ้ะมากินใส่อันเนี้ย ขนมจีนจ้ะ เนาะเดี๋ยวมาเฮ็ดให้แล้วยายแอสิมา เฮ็ดให้เบิ่งอีกเที่ยเนาะนะผักนอกแม่ อย่าเพิ่งดราม่ายายเด้อยายอยู่อังกฤษจ้ะยายจนดุนมาเที่ยนึงผัก มันก็เลยตื่นเต้นนะผักบ้านเฮานะเพื่อนๆเพื่อนๆมาอยู่บ้านเฮามันก็บ่กี่บาทเนาะเบิ่งแต่บักพริกเท่านี้มันก็ยัง เนี่ย40เม็ดเนี่ยแช่แข็งเลยเนี่ยเพื่อนๆเบิ่งข้าวต้มเนี่ย ข้าวต้มเป็นบ่มาแต่บ้านเฮาเนี่ยเห็นบ่แช่ช่องฟรีซเด้นี่ เราต้องเอาให้มันละลายก่อนจ้ะแล้วก็ค่อยเข้า อันอบกินเนี่ย ข้าวต้มผักเนี่ย ให้มันละลายก่อนจ้ะ คือบ่มันก็แค่เท่าใด2 ปอนด์100จ้ะ1 2 3คนขอโทษตก1 4 5 6 6จ้ะอยู่นี่6 3 ปอนด์กะ3 ปอนด์กะประมาณ100กว่าบาท นะ ตอนนี้ก็อิ่มแล้วจ้ะ เนาะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งแยะให้แล้ว แม่เพื่อนๆเต็มถาดเลย มีทั้งหมึกสายเนี่ย มีทั้งแหนม มีทั้งเห็ด นี่เห็ด นะ เห็ดจะต้มแช่ตู้เย็นไว้ก็เอามาอุ่นจ้ะ มาเด้อมากินกับยายแอด ยายกินกับผักหนอกจ้ะ มื้อนี้ยายแอดบ่ได้กินโชว์ให้เบิ่งเด้อเพื่อนๆ ยายแอดกินแบบ ย่านมันเผ็ดย่านไอ อืม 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 เอามาตำรวมจ้ะ รวมหมดเลย ทั้งเห็ด ปลาหมึกสาย เห็ดปวกฝรั่ง เพชรยายก็สิอุ่นข้าวต้มกิน มันเพิ่งออกมาช่องแข็ง กินกับอันนี้ก็ได้ปุ้มปุ้ย ปุ้มปุ้ยอันนี้แซ่บเด้อเพื่อนๆป่า มาเด้อมากินกับยายแอด แซ่บ เนี่ยปลาหมึกสาย หอม มาเด้อเพื่อนๆ แซ่บเพื่อนๆ แซ่บอีหลีจ้ะ ตำข้าวปุ้นใส่อันรวมเลย นะ หมดทุกอย่าง รวมแต่ยายแอดบ่ได้กินยายสิเอาไปกินนั่ง กินจ้ะ เพราะว่า ถ้ากินอัน มันสิเผ็ดไหม เผ็ดแล้วก็เดี๋ยวเพิ่นว่า กินเผ็ดหลายก็อย่ากินเด้อยายแอดเพิ่นว่า เพื่อนๆ อัน YouTube ยายแอดอัน มันไปกดเม่นให้บ่ได้เด้อเพื่อนๆแต่ยายแอดไปกดแค่ กดไลค์ให้แล้วก็กดติดตามแหมเพื่อนๆแต่มันกดเม่นบ่ได้จ้ะ ยายเลยเข้าได้แค่นั้น ก็ลองเบิ่งจัก 2-3 มื้อก่อนเนาะแต่ยายแอดเข้าไปเบิ่งเพื่อนๆอยู่จ้ะแต่ว่ากดเม่นให้บ่ได้จ้ะ แต่แอดก็เลยเอาอัน เฟซของ น้องก๊อตก็เข้าบ่ได้เด้ แล้วก็เอาของอัน ยายกนัดดาว Channel เนาะไปกดเบิ่งเพื่อนๆแต่อันของยายแอด Channel เนี่ยมันกดไปเม่นให้เพื่อนๆบ่ได้จ้ะ เพื่อนๆโหตรงนี้เนาะเดี๋ยวยายแอดก็ เข้าไปแค่กดไลค์ให้กับกดติดตาม เท่านั้นเด้อจ้ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายจ้ะ มากินกับยายแอดเด้อยายแอดบ่ได้กินโชว์จ้ะ คือพ่อใหญ่เพิ่นเปิดโทรศัพท์เสียงดังก็เลยมื้อนี้ก็เลย เพิ่นบ่ค่อยอาการเพิ่นก็อันนั้นเนาะเนี่ยมากินข้าวต้มกับยายแอดเด้อมื้ออื่นไปวัดกันเด้อเพื่อนๆแต่ยายแอดอยู่นี่ก็บ่อึดกินดอกจ้ะข้าวต้มสิกินหยังก็ได้จ้ะ ซื้อกินเอาเนาะจ้ะเพื่อนๆบ่ได้เฮ็ด บ่ได้เฮ็ดเองบ่ได้เฮ็ด มันใบตองมันแพงโพดฉีดละ300-400ฮะบ่ใส่ดีกว่าซื้อก็เอา ชีดนึงก็ได้แค่ข้าวต้ม10อันมั้งเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเด้อเพื่อนๆบ๊ายบาย